สวัสดีจ้า
หาปากกาเขียนมือได้หากระสอบก็ได้ทอดกันเหลือกีที่เรา
มื้อนี้ เอายางมาลงขายจ้า
หาปากกากับพ่อบาด
โอ้
เขาเจ้าสิมารับซื้อ
คือว่าเห็นอย่างนี้อย่าง
อยู่บ้าน
มือนี้อันนี้นี่อย่างขายนะมือมันยังเอาเงินเนาะ
นี่แหละจ้า
มีอะไรได้ก็ออกมาเก่า
ลุกเก็บแต่ตี 4จ้า
มือง่ายนะขายเขาขายดีมัน
ได้ห้ากระสอบ
เอาไปล้างรถด้วย เอาแล้วดิเด้
อันนี้ก็ของเขาเจ้า
ไม่เก็บไว้เลย ไปเอาลง เรื่อง ชื่อเฉยบุรี หาชื่อพ่อเขานี่ ปากกาแดงเนาะ